สวัสดีครับผม Halouis Home นะครับ วันนี้ CardFightVanGuardOverDress ครับผม ผมได้นั่งเล่นกับน้องแม็กแค่ทีนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นกันเลยนะครับ เพราะว่าตอน BT01 สู้ไม่ได้ครับ ก็หวังว่า BT02 จะสู้น้องเขาได้นะครับผม ผมสีเทาสายคุกครับผม บันเกรดนะครับ เจอกับน้องแม็กนะครับ บาโลเขาเรียกว่าดัสเตดใช่ไหม สีน้ำเงินนะครับผม จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ กันไกล กันไกล กระดาษ เอ้ย ได้เริ่มก่อนเว้ย ขอแบบเก่งๆโม้ๆได้ไหม เปลี่ยน2ใบครับผม
ผมไปแล้ว
หลังจากนั้นก็เอาเข้ากองนะครับ แล้วก็สับนะครับ ให้คู่ต่อสู้เราสับด้วยนะครับ ไม่ใช่คนละสับ โอเค เข้าเทิร์นจั่วแล้วครับผม ทิ้งมือหนึ่งใบครับ เอาคุกมาครับ คุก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  เจอแล้ว ให้คู่ต่อสู้สับให้นะครับผม งั้นเราบิดตัวหนึ่งนะครับ เลสตัวหนึ่ง ลงคุกครับ จัสโซ3ใบครับผม ทิกเกอร์3ใบเลย โอ้ย หมดแรงแล้วครับ
ทิ้งครับ ยัดโซ่ก่อนค่อยจุ
เหนื่อยเลย
ชาร์จหนึ่งโซ่ ไปอีแวะ ไม่เจอครับ
ดอพลังจั่วครับผม
ครับ
เข้าเทิร์นจั่วครับผม ทิ้งแม่งเลย นี่ เอามือใบหนึ่งครับ
ได้ครับ
ยังไม่บวก 5,000 นะครับ จะมาบวก 5,000 ต่อเมื่อมี2ใบขึ้นไปนะครับผม เฮ้ย ได้ trigger เป็น front อยู่แล้ว
เข้าเลยครับ
front ครับ
ไม่เจอ
<laughs> ทำได้ไงวะ <laughs> เออ เก่งวะ โอเค 28,000 28,000ฮะ เอ้ยมันเข้ามันเอาหลุมมาคุกนะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคโอเค ดำเดียวครับ ตัวนี้จะกลายเป็น 25,000 ครับผม
18,000
ตัวนี้ตีฮิตมันจะเอาหลุมมานี่
15,000
25,000โอ้โห trigger น้องแม็กบอกมันไม่มา dam แรกวะเอาน้ำมาหน่อยหิวน้ำแล้ว
มันใช้ได้ตอนนี้เลยไหม
ได้ครับคว่ำก็ออกมาได้เลยแต่ถ้าตอนนี้คว่ำเอาออกมามันจะได้ยัด soul ใช่ไหมแต่มันโดนลด 5,000 แล้วก็แต่มันถ้าเอาเพื่อเอา soul ก็เอาครับ
ถาวรไหมครับ ถาวรไหมครับ
จับไว้มันอยู่อ่ะ ไม่หาวอนเฉพาะ turn ที่เอามาแล้วเข้า turn พี่พลังก็เท่าเดิมแล้ว
ข้อหนึ่งครับเอากลับมาสองตัว
เชิญระยะโซ2โอเค
เอ้ย
ทำไม
ต้องทิ้งหนึ่งก่อน
ทำไมครับ
ไม่เป็นไร
<laughs> เอ้ยอะไรของเองนี้ อย่าใส่หัวอย่าใส่หัว <laughs> ใช่ว่าค่าแต่นี่
งั้นตีแวน
เท่าไหร่อ่ะ
10,000
10,000 เดียวขอ over trigger เอ้ยได้เดียวไม่ใช่เหรอ เฮ้ยแม็ก
หมื่นหมดแล้ว
มึงไหวไหม มึงไหวไหมเนี่ยโอเค
ไม่เคยเจอ
ว่ามึงเกรด2เท่าไหร่
อันนี้ 18,000
18,000
18,000แม่
โอ้ย
อันนี้ 18,000เหมือนกัน แวน
โอ้ยเอ้ยอย่างวะเนี่ยผ่านนะ เข้า turn จัว ไม่เก่งจังวะ คิดแป๊บเลยทีนี้ จริงครับ ความหนึ่งครับผม ขอ เรียครับผม โอ้นั่นก็ยัดโซนี่ก็ยัดโซยัดโซหมดเลยขอ2ใบหลังครับ หลังจากนั้นใบนี้นะครับคว่ำ1ครับผม ถอด1ใบนะครับขอใบนี้ครับ เมื่อในนี้มี3ใบขึ้นไปนะครับผมได้จั่ว1ใบครับ โอ้ no โอ้ no ไม่มีทางถึงตาหน้าเลยเรา แต่ไม่เป็นไรครับวัดดูครับผม2 3ครับ
เข้ามาเลย
เข้ามาเลย เอ้ยได้ heal trigger ขอเป็นฝั่ง นี่มันบวก 5,000 แล้วฝั่งนี้ครับ heal ขึ้น draw trigger draw ฝั่งนี้ครับผมจัว แล้วก็เมื่อมี3ใบได้อีกได้หนึ่งนะครับ front trigger เอางี้บวกค่าละ20,000โทษทีโอเค
ไป
เก่งเกิน 20,000 35,000 35,000ตี
อันนี้เท่าไหร่ครับ
บวก 20,000 เป็น 30,000 38,000นี่ 35,000ครับ 38,000ครับ
จริง
ไม่กาดก็บ้าแล้วใช่ไหม ผ่านแล้วครับ แม็กบอกกู เจอคนโม้อ่ะ <laughs> มึงอะโม้เยอะสุดแล้วมึงกล้าพูดเหรอ อะไอเด็กบิว
ตัวหนึ่ง
15แล้วมั้งเนี่ยเกิน10แน่ๆอยู่แล้ว แย่แล้วโดนยัดโซ่เลยดีกว่า no เท่าไหร่ละ13อีก2ใบมันง่ายนิดเดียวปะ นะถอดมา1นะเนี่ย2ใบครบแล้ว
ถอดหนึ่งได้
คว่ำ1ได้2ถอด1ได้ใบหนึ่งอย่าถอดเลยเองต้องใช้โซไม่ใช่เหรอ เองต้องปิดพี่ภายใน2 turn เนี้ยเองควรจะมีโซ
สองใบนี้
อือฮะอือฮะ ยัดโซ1วะ โอเคพวกนั้นลบไปละ5,000ตุบตับ
5,000เป็น3,000 13,000แวน
ไอ้นี่ฮิตยัดโซเหรอหรืออะไร
อันนี้ฮิตยัสโซแต่เมื่อ end battle เอามันเข้าโซหายเรียก
กี่โซแล้วอ่ะ
14โซ
เฮ้ยยังไงก็คือจะเอาใช่ไหมตีเท่าไหร่ครับ
ตีทั้งหมด ลบไป 5,000ใช่ไหมครับ
ตอนเนี้ย อ่าฮะ
13,000
นี่ไง15แล้วนี่ไง
อันนี้13,000
13
แวนตีแวน
เข้าเลยใช่ไหม15ใบถูกต้องไหม2คีถูกต้องไหม พี่ให้โอกาสนายเย็ดเค แม่งขี้ งอนเลยอ่ะ โอทิกเกอร์ก็แพ้เลยโอ้ย2แต้มนะ ฮิวบ้าบอดอก็ได้อะไม่มีเลย อุ้ย
28,000ครับ
28,000เลยเหรอ ไม่ได้ trigger เลยอ่ะให้มันอีกใบหนึ่งอ่ะ front ครับผม
28,000
28,000นี่ 23,000ขอ10,000เดียว เราใจดีให้ 15,000ไปเลยโอเค ผ่านยัง เข้า turn จั่วครับผมโอ้เอ้ย persona line ครับ ตัวหนึ่งครับผม Persona Line หลังจากนั้น Effect Van เลยดีไหม ใบนี้ก่อนครับ ไว้หน้าเลยเหรอ ดีเหรอวะ ไว้หน้าเลยก็ได้ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เพราะว่าเรามีมือแค่นี้ เราต้องใช้ Effect Van ครับผม คว่ำหนึ่งครับ ขอ2ใบครับผม เนี่ย มือผมมีอย่างนี้ ผมจำเป็นต้องเอานี่ ไม่งั้นผมจะบิดก่อน มาวัดดวงกันดีกว่าน้องแม็ก 3-3 ครับ มัน PG จะวัดทำไมวะ ใช่ไหม
ข้างๆเท่าไหร่บ้างครับ
ข้างๆบวกใบละหมื่นไม่มีอะไรเลยแต่พี่
โอ้โห
front พี่ได้ front ไม่มีแล้วอ่ะ พี่ใช้ได้ front มาหมดแล้ว
ได้ เข้าเลย
แป๊บนึงนะ front หมดแล้ว เหลือคีอ่ะ ไม่มีอะไรเลย อีกได้หนึ่ง ไม่มีอะไรเลย อ้าว ไม่กาดเหรอ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มือไม่ถึง
โอเคครับผม
<laughs> กันข้างอย่างเดียว
รอบนี้ผมโม้นะครับผมนับไม่ได้นะครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้อยากเห็นเราทำคลิปอะไรอีกก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ